ติดตามนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมประโยชน์ให้ประชาชน เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน ในรายการ ร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
กลับมาช่วงนี้กับรายการร่วมสร้างประเทศไทยคุณผู้ฟังมาดูกันที่เรื่องนึงประชาประชุมมีการประชุมสภาสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าเนี่ยนะครับเขาเลือกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมใหญ่สามัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า FIFA Congress สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับและก็โรงแรมโดยรอบเนี่ยกว่า สามสิบ แห่งนะครับโดยจะมีการพบปะกันระหว่างอดีตนักฟุตบอลระดับโลกกับเยาวชนด้วยนะครับคาดว่าจะมีบุคลากรในวงการฟุตบอลเดินทางมาประชุมจากทั่วโลกนะครับหลายพันคนอย่างเช่นประธานฟีฟ่าอดีตนักฟุตบอลระดับโลกและก็ผู้แทนจาก สองร้อยสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับนอกจากนี้ไทยยังได้รับเลือกจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า เอฟ ไอ วี บี นะครับให้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในสัปดาห์ที่สามของประ ประเภททีมหญิงที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้นะครับคุณผู้ฟัง <coughs> ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึง สอง กรกฎาคมที่สนามกีฬาอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับถึงแม้ว่าประเทศไทยของเรา จะ ผลงานยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่ากว่าที่เราจะได้เป็นตัวแทนและก็ นักกีฬาของประเทศไทยของเราเนี่ยทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วนะครับคุณผู้ฟังสะท้อนให้เห็นถึงมาตรการมาตรฐานการจัดการแข่งขันและก็ความพร้อมของประเทศไทยทางด้านโครงสร้างพื้นฐานและก็บุคลากรว่าสามารถรองรับการดำเนินงานเป็นเจ้าภาพที่ดีและสร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ จะเป็นประโยชน์ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่แฟนบอลนะครับแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังนะครับทั้งเรื่องของรายได้ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเพราะว่าเขามาแล้วคุณผู้ฟังเหมือนกับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดที่จังหวัดสตูลนั่นแหละเขามาแล้วเขาไม่ได้มาแค่เฉพาะประชุมเท่านั้นเขายังท่องเที่ยวด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องของสิ่งที่นำเสนอทั้งความสวยงามของประเทศไทยภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่จะนำเสนอและก็ ให้ชาวต่างชาติได้ไปบอกต่อนะครับได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวนั้นกลับไปบอกต่อไปบอกต่อและก็มาเที่ยวประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยจากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งดีๆที่นำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังครับ
ติดตามรับฟังรายการร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์